จังหวัดอำนาจเจริญค่ะประกาศนโยบายเชิญชวนคนอำนาจเจริญร่วมใจลดหวานมันเค็มลดความเสี่ยงโรคเบาหวานความดันไตวายก่อนวัยอันควรค่ะ วัดหนองตะไก้บ้านหนองตะไก้ตำบลห้วยไร่อำเภอเมืองอำนาจเจริญนายชนาถชัชวาลวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีประกาศนโยบายจังหวัดอำนาจเจริญ คนอำนาจเจริญร่วมใจลดหวานมันเค็มและมอบป้ายรณรงค์กิจกรรมให้กับนายอำเภอกำนันและผู้ใหญ่บ้านโดยจะขับเคลื่อนมาตรการในพื้นที่ผ่านกลไกคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอซึ่งมีนายอำเภอเป็นประธานคณะกรรมการเพื่อให้ทุกอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการตามนโยบายจังหวัดซึ่งมีแนวทางนโยบายป้องกันควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะคนอำนาจเจริญร่วมใจลดหวานมันเค็มโดยใช้กลไกบวรค่ะดำเนินงานตามมาตรการและแนวปฏิบัติตามนโยบายคนอำนาจเจริญร่วมใจลดหวานมันเค็มค่ะ
สำหรับกลไกดังกล่าวนะครับก็คือประกอบด้วยบุคคล ครอบครัว ลดการบริโภคเกลือแกง และผงชูรสให้น้อยลงนะครับ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> และออกกำลังกายนะครับอย่างน้อย 30 นาที สัปดาห์ละ 3-5 วัน 2. หมู่บ้านชุมชน มีข้อตกลงการลดการบริโภคอาหารหวานมันเค็ม ลดผงชูรสในอาหาร ในงานเลี้ยงงานบุญ งานศพ มีลานออกกำลังกายในหมู่บ้านชุมชน มีชมรมออกกำลังกาย เพื่อเป็นหมู่บ้านสุขภาพดีลดหวานมันเค็ม 3 นะครับ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านเครื่องดื่ม รณรงค์จำหน่ายอาหารลดความหวาน ลดเค็ม ลดมัน ร้านเครื่องดื่มมีเมนูหวานน้อย ตลาดมีผักปลอดสารพิษ พืชสมุนไพรจำหน่าย ด้านวัดนะครับ รณรงค์ถวายอาหารลดหวานมันเค็มแด่พระสงฆ์ ส่วนโรงเรียนสถานศึกษาไม่ขายเครื่องดื่ม น้ำอัดลม น้ำหวาน ขนมกรุบกรอบในโรงเรียน อาหารกลางวันมีเมนูลดหวานมันเค็ม ส่วนหน่วยงานราชการนะครับ ประกาศนโยบาย องค์กรลดหวานมันเค็ม ลดพุงลดโรค ส่งเสริมให้มีกิจกรรมองค์กรไร้พุง สัปดาห์อย่างน้อยละ1ครั้งนะครับ